ผลที่เกิดจากการพิจารณากายพิจารณามรณานุสตินี่นะ เนี่ย ก็คือเหมือนที่บอกแหละว่าไม่ได้ไม่รู้ว่าที่พระพุทธเจ้าท่านบอกพระอานนท์นะ ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจนะอานนท์เนี่ย พระพุทธอานนท์บอกเจ็ดครั้งสิบครั้งร้อยครั้งพันครั้งยังน้อยไปเลยอ่ะ พระพุทธเจ้าท่านมาเราระลึกถึงความตายทุกลมหายใจ ยังประมาทอยู่อานนท์ยังน้อยอยู่นะ ไม่รู้ท่านทำได้ไงไม่รู้หรือว่าความหมายท่านยังไงไม่รู้แต่แค่บอกให้ฟังว่าที่รู้สึกตอนนี้ที่จะสัมผัส ในใจตัวเองก็คือ มัน มันพร้อมไปทุกขณะจิต คือสิ่งที่มีไม่มีอะไรที่ไว้ใจได้ตายใจได้ทุกความรู้สึก มันที่มองเห็นอยู่ที่อยู่นี่คือมันพร้อมที่จะดับผุบลงเหมือนไฟดับ มันไม่ได้อยู่ไกลยืดยาวออกไปหรือว่าต้องมาเฝ้าดูลมหรือมาลึกถึงความตายความตายเราจะคิดแต่ถึงแต่ความตายมาตั้งไว้นะ ไม่ใช่มันไม่ใช่การเป็นกรรมฐานตั้ง แต่มันก็เกิดจากการตั้งซะก่อนนั่นแหละ ตั้งคือพิจารณาแล้วนึกถึงบ่อยๆบ่อยๆแต่ตอนนี้มันเลื่อนเข้ามาเป็นเองนะไม่รู้ว่ามันเป็นตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนพระอานนท์ไหมไม่กล้าที่จะไป ตีเทียบท่านแต่เพียงแต่ ถ่ายทอดให้ฟังว่าตอนนี้มันแบบ ทุกขณะจิตไม่มีอะไรที่เที่ยง อย่างว่าพรุ่งนี้จะทำนี่จะไปงานเนี่ยศพทำนี่ไปแม้แต่ไปกิจนิมนต์ โอไกลเกินไปพวกเนี้ย ไม่รู้นะ มันจะเกิดขึ้นไหมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเพราะมันไว้ใจไม่ได้ ความรู้สึกของใครก็ตามอะไรก็ตาม เราจะทำอะไรก็ตามหรือคิดอะไรอยู่ก็ตาม ก็ทำมันไป แต่ในใจนี่มัน จะว่ามันปฏิเสธมันไม่เชื่อก็ เป็นนัยยะที่ใกล้เคียง เป็นนัยยะที่ใกล้เคียงมากคือมันไม่ไม่ไม่ตายใจอ่ะไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่ใช่ว่าเขาหลอกนะคำพูดนี่เราหลอกเราเออว่าจะไปนิมนต์นี่รับกิจนิมนต์ไม่ใช่ว่าหลอกใครนะแต่ว่า ไม่รู้หรอก มันเป็นของไม่แน่นอน มันไม่เที่ยงมันพร้อมที่จะดับมันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ทำไม่ทำ ทำไปตามที่เป็นสัจจะไหมเป็น เป็นสัจจะ แต่มันมีอนิจจังอยู่ในนั้นด้วย ถ้าตายก็ไม่ได้รักษาไงสัจจะไม่ใช่จะมาเป็นเปรตเฝ้าสัจจะใช่ไหมว่าเออต้องทำไม่ได้รับปากไปแล้วนะไม่คือก็รับปากอยู่ ก็ตั้งใจว่าจะทำจริงๆอยู่ แต่ไม่รู้จะได้ทำไหมนะ มันรู้ว่ามันพร้อม ไม่ใช่เราพร้อมนะ ไม่ใช่ว่าเราพร้อมเราไม่พร้อมไม่แต่ทุกอย่างมัน สแตนบาย ทุก เสี้ยววินาทีทุกขณะจิตทุกปัจจุบันขณะคือมันไม่มีอะไรที่ ตายใจได้เลยเชื่อใจได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวัตถุข้าวของ ที่อยู่ที่เราอยู่ที่นี่ หรือใครว่าจะมาใครว่าจะไป จะได้อะไร หรือใครจะเอาอะไรมาให้ อย่างสมมติญาติโยมเหรอ จะจะมาถวายอะไรก็ตามสมมติ หรือได้มาแล้วได้มาแล้วอยู่ในมือ มันก็พร้อมจะไปอย่างนี้เลยคือมันมันไม่ใช่ว่ามันจะอยู่อย่างนี้ เนี่ย รวมลงคือมันไม่ ไม่ตายใจ อะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรไม่ได้หวาดระแวงไม่ใช่เป็นวิกลจริตไม่ใช่พวกวิตกจริตไม่เลยไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น มันถ้าจะพูดคือมันอนิจจังมันไม่เที่ยงแต่มันเป็นขั้นละเอียด ไม่ใช่ขั้นหยาบๆว่าเออมันไม่เที่ยงนะเดี๋ยวก็ต้องตายนะไม่มัน สิ่งที่มีมันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องพิจารณาลงไป บอกโยมสำราญเนี่ยดูไปอีกพิจารณาไปอีก พิจารณาไปเรื่อยๆเถอะ ไอ้ที่พูดที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยว่ามันเถียงอะไรกันมันก็จะไม่เป็นอย่างนั้น ไอ้นั่นมันก็เป็นของทิ้งเองมันเป็นของที่ ไม่แน่นอน เอาอะไรกับมันก็ไม่ได้ เอาอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้หวาดระแวงด้วยไม่ได้หวาดกลัวด้วยไม่ใช่ วิตกกังวลด้วยไม่ใช่ คิดไปเองด้วยคิดมากด้วยไม่ไม่ใช่อย่างนั้น ทุกอย่างเลย รวมอยู่ในคำว่าทุกอย่าง ทุกอย่างก็คือรวมอยู่ในคำว่าทุกอย่าง ไม่ว่าจะรับปากใครไม่ใช่ว่าไม่ใช่สัจจะก็รับปากไว้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไหม ไม่รู้ว่าเหตุปัจจัยมันจะเปลี่ยนแปลงไหมมันไม่เที่ยง ไม่ใช่จะตายใจเขาจะเอาตังมาให้จะเขา เออได้รางวัลเขาจะอะไร เงินตังมาคืนหรืออะไรอย่างนี้นะสมมตินะไม่ใช่ไม่ถึงตัวเองนะ ทุกอย่างที่รับปาก ทุกอย่างที่ ดิวไว้เออว่าจะทำ เนี่ย เขาว่าจะมาส่งของว่าวัสดุทำนี่ทำนี่เห็นไหม ไม่เชื่อ ไม่ใช่ว่าเขาโกหกนะ ก็ดูมันไป ดูมันไป มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา นี่มันเป็นผลที่เกิดจากการพินิจพิจารณาเราเห็นมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็เข้าใจมันจริงนี้ แต่ก็บอกแล้วว่าไม่ไม่ได้รู้หรอกไม่ไปกล้าไปตีเสมอที่คำพุทธเจ้าบอกพระอานนท์ ว่าท่านให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจแต่ว่า รู้ว่ามันสิ่งใดก็ตามมันไม่แน่นอน ไม่มีอะไรที่แน่นอน นอกจากความไม่แน่นอนนี่แหละ <laughs> ที่แน่นอนอย่างนี้นะเออ ถ้าคนหาเรื่องก็ ความแน่ความไม่แน่นอนนั่นไงที่แน่นอนเออ ถ้ายังยึดอยู่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าพูดถึงว่าก็อันเดียวกัน สุดท้ายมันก็ไม่มีเนี่ย ไม่มีแม้แต่ความแน่หรือไม่แน่ถ้ายังมีอยู่มันก็ไม่แน่อย่างนี้แหละตราบใดที่ยังมีอยู่ยัง สัมผัสได้ยังแตะต้องได้อะไรที่มันยังเปลี่ยนแปลงเนี่ยอะไรที่มันเกิดเนี่ยมันก็ต้องดับ มันขนาดนั้นนะ มันไม่ใช่หวาดระแวงจะว่ายังไงแต่มันไม่ไว้ใจอะไรคำว่าไม่ไว้ใจไม่ใช่อยู่เฉยๆตั้งมั่นเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่าอย่างนี้ไม่ไม่ใช่คนละเรื่องกันเลยกับ โลกโลกหรือว่าหวาดระแวงหรือว่าแบบ มีปมในใจอย่างนี้ ไม่เชื่อใจใครไม่ใช่ เชื่อใครก็ไม่ใช่ไม่เชื่อก็ไม่ใช่ เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรมเชื่ออนิจจังทุกขังอนัตตาเชื่อความเป็นจริง ว่ามันไม่แน่นี่นะ ทุกขณะจิตนะ คำว่าทุกขณะจิตไม่ใช่ว่าไปจ้องไปตั้งไว้นะแต่มันเป็นของมันอย่างนี้แหละ มันก็เลยอยู่แบบคล้ายๆกับว่าอยู่แบบอยู่บนปลายปลายเข็มอย่างเงี้ย ยืนอยู่ปลายเข็มอย่างเงี้ยแบบ หรือไม่มีพื้นที่ให้ยืนไม่มีพื้นที่มั่นอะไร ไม่ได้มั่นใจอะไรเลย ไม่ได้หวาดระแวงแล้วก็ไม่ได้มั่นใจอะไรไม่ได้การันตีอะไร มันเป็นปัจจุบันของมันไปคือปัจจุบันก็มันไม่แน่ไอ้ที่มีที่ปัจจุบันเนี่ย ทุกคนก็พร้อมที่จะ หายไป หรือที่เขาว่าพอใจเขาอาจจะไม่พอใจ เหมือนกับที่ท่านมรณภาพใช่ไหม ก็กวาดตาดอยู่ก็บอกแล้วท่านหลับกลางอากาศก็อยู่เฉยๆอย่างนี้แหละ พร้อมที่จะหายไป เราจะต้องเห็นตัวนี้ให้ได้จริงๆนะพิจารณาซ้ำๆพิจารณาให้มันมาก นี่เห็นว่าเออมันไม่เที่ยงอย่างนี้ มันไม่แน่ มันก็เลยไม่ไม่ตายใจกับสิ่งใด ก็อยู่กับปัจจุบันไปอย่าง ทำดีที่สุด ไม่ได้หวังอะไร หวังไม่ได้ อย่างหวังสมมติทำดีที่สุดเนาะสมมติยกตัวอย่างว่าทำงานแล้วกัน งานเราส่งงานแล้วจบแล้วพรุ่งนี้จะ เขาเขียนเช็คมาให้อ่ะพรุ่งนี้ไปขึ้นเช็คนี้ เช็คนี่เขาก็ไม่เด้งละ เออไม่เด้งจริงๆละบริษัทเขาก็ไม่เด้งละมันเป็นผิดกฎหมายจ่ายเช็คเด้ง ไม่เด้งหรอกแต่ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นไหม จะมีชีวิตไหมไม่รู้จริงๆว่าพรุ่งนี้มันจะ มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ไหม ตรงนี้แหละที่มันเป็นความจริง จริงที่ไม่มีใครเถียงได้ แต่อย่างเราจะไปทำบุญเราจะทำบุญใช่ไหมพรุ่งนี้เราจะทำบุญก็ก็ไม่ได้ว่าจะหลอกใครก็บอกก่อนว่าเราจะทำบุญ แต่ต้องเข้าใจนะว่าความจริงคือมันไม่แน่นอน มันไม่เที่ยงเราอาจจะตายก็ได้เราจะป่วยก็ได้จะเกิดแบบไปนอนโรงพยาบาลก็ได้ถ้าไม่ตายอย่างเงี้ยหรือมีเหตุปัจจัยอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาก คือ x เงี้ย ตัวแปรที่เราไม่รู้ ที่ไม่รู้ค่าของมัน ถ้าเราเข้าใจกฎ ตรงนี้ชัดเจนมากเลย สบายมากเลย สบายเป็นอัตโนมัติเลย เราจะทำดีที่สุด แต่เราจะทิ้งมันเลย มันจะเป็นไปก็เป็นยังไงก็เป็นไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้ไปหวังอะไรไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรกับมัน มันไม่ไว้ใจตายใจอะไรนะ อย่างความสัมพันธ์อย่างนี้นะ มันพร้อมจะเป็นอื่น ไม่ใช่ว่ามันจะเสื่อมแบบเสีย อย่างจนอย่างเงี้ยความจนจนจน มันพร้อมบางทีมันก็มีลาภลอยมาก็มีเหมือนกัน ความจนมันก็ไม่เที่ยงทุกข์มันก็ไม่เที่ยง ทุกข์มันก็พร้อมจะเปลี่ยนเป็นสุขอย่างนี้นะ สุขมันก็ไม่เที่ยงทีนี้ต่อให้มันมาเปลี่ยนเป็นสุขสุขมันก็ไม่เที่ยงอารมณ์ดี มันก็พร้อมจะเป็นอารมณ์เสีย อย่างอ่านว่าเนี่ยสติแตกสติหลุดถ้าเราเราฝึกสติแล้วเราเห็นมัน มากๆมากๆเนี่ย ก็ไม่แน่อีก ไอ้ว่าสติหลุดที่ว่ากำลังรวบรวมสติมันฟุ้งซ่านกระจัดกระจายไป เหมือนกับ สันตติมหาอมาตย์หรือว่าเพื่อนของนางวิสาขานะ เพื่อนนางวิสาขาเมาเหล้ากับสันตติมหาอมาตย์เมาเหล้าอันนั้นเมาหนักเลย สันตติมหาอมาตย์เนี่ย กินเหล้าเมา หกวันเจ็ดวันนอนสต็อปเลย แต่ก็ยังบรรลุอรหันต์เฉยเลย เจอคนตายต่อหน้าเนี่ยนางลำไหม ลำอยู่ด้วยกันดีๆเนี่ยดูอยู่ดีๆก็ตาเหลือก หงายหลังเลยนางลำคนนั้นนะสันตติมหาอมาตย์ ไป รบ ปราบกบฏชายแดนน่ะไอ้พระเจ้าปเสนทิโกศลน่ะ ชนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลย ให้รางวัล จัดชุดใหญ่ให้เลย นางรำสวยๆให้ทรัพย์สมบัติ ให้เฉลิมฉลองจะกินเหล้าเมาอย่างเดียวเราเหมือนพระราชาน่ะ โลกีเต็มๆเลยล่ะ เนี่ย แกก็ขี่ช้างกินเหล้าเมาเลยล่ะวันที่เจ็ดอย่างนี้พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาต พระเจ้าจึงแย้มมุมปาก พระอานนท์ก็เลยถามว่าเพราะเหตุอะไร สันตติมหาอมาตย์จะบรรลุอรหันต์จะมาหาเราบรรลุอรหันต์ในตอนบ่ายวันนี้อย่างนี้ คนกินเหล้าเมาอยู่เจ็ดวันเมาอยู่จะบรรลุอรหันต์ได้ไงเนาะคนธรรมดาคิดเนาะ แต่คือความไม่เที่ยงไง มันไม่เที่ยงขนาดนั้นนะ ตัวนี้มันเป็นประโยชน์เยอะมากนะจะบอกให้ จะมาใช้เป็นไหมเท่านั้นแหละกุญแจสองดอกกฎสองข้อเนี่ยกฎของกรรมและกฎของไตรลักษณ์นี่นะ แกก็ดู นางรำไป นางรำนี่โปรดปรานมากอยู่กันมาหกเจ็ดวันแล้ว รำสวยมากเป็นที่ ชอบใจแกมาก แต่รำมากรำมานานแล้วก็อยากให้อ่อนช้อยก็กินน้อยนะนอนน้อยทีนี้ ตาเหลือก ตายเลยอ่ะ ต่อหน้าต่อตาแกเลยแกหายเมาเลย ไอ้ที่แกเมามาทั้งหมดแกได้สติไหมกำลังของสติมันทำได้ขนาดนั้นนะ กำลังของสติเนี่ยจริงๆนั่นแหละถ้าเรามีสติมากๆนี่เราก็ไม่ดีใจไม่เสียใจไม่มึนเมาอ่ะ กำลังของสติมันไม่ธรรมดานะ เออ เหมือนอารมณ์มันพลิกอ่ะอารมณ์มันมีกำลังเงี้ยเหมือนกับอารมณ์ โกรธอย่างนี้เหรอหรือรักอย่างเงี้ยเรารักใครสักคนแล้วมันมากเกินที่มันจะปิดบังความชั่วเขาอ่ะ ความไม่ดีอะไรต่างๆของเขาชั่วแค่ไหนก็ตาม เราก็ว่า เขาเป็นคนดีเป็นที่รักของเราอ่ะคือคือความรักของเรามันกำลังมันมาก หรืออคติที่เราชังเขามากไม่พอใจหรือ เขาทำดีมันก็ไปปิดบังหมดความจริง นี่อาการกำลังของจิตนี่นะกำลังของความดีกำลังของความชั่วกำลังของสติกำลังของปัญญา อะไรมันมากกว่ากันเท่านั้นเอง เห็นไหมแบบ จะว่าเขาได้เหรอ แกก็ ส่างเมาเลยอ่ะ แกเห็นนางรำตาเหลือกแกก็ตกใจเลยอ่ะ เสียใจแบบนี้หายเมาเลยอ่ะ จากสนุกแบบนี้เห็นไหมแกสนุกอยู่ดีๆนะคิดดูนะ วันที่เจ็ด แกสนุกสนานมีความสุขอยู่ดีๆนี่แหละสนุกแบบโอ้ย อัศจรรย์ใจมากเอ้ามีความสุขหลายหลายเหมือนกับคนคิดว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่แล้วมันจะมีความสุขได้เงินเยอะๆได้ลาภได้ยศเป็นนู่นเป็นนี่เลือกตั้งได้อะไรต่างๆนานาเนี่ย มันไม่เห็นความไม่เที่ยงไงคือสติปัญญามันอ่อนมันก็เลยแบบหลงไหลไปตามอารมณ์ เขาคิดพิจารณาดูสิเอา สุขอยู่ดีๆเหวี่ยงลงเลยอ่ะ เหวี่ยงลงทุ่มลงหนักเลยอ่ะ กลายเป็นทุกข์หนักเลยทุกข์ใจมากคิดถึงพระพุทธเจ้าเลย ตอนเช้านี่ เห็นพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตแล้วลึกขึ้นมาได้ที เห็นไหมสติแล้วลึกขึ้นถึงพระพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าเท่านั้นจะช่วยได้ความทุกข์เสียใจเนี่ยสางเมาเลยนะแกนะ หายเลย สติ กลับมาฝั่งเสียใจนะทีนี้ ไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ พระพุทธเจ้าแสดงไม่กี่บทนะ นิสัยวาสนาที่เขาเห็นมาน่ะ น้ำตาที่เธอเสียให้กับผู้หญิงนี่นะ เธอจะเสียใจร้องไห้ไปอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ไม่ใช่แค่ภพนี้ชาตินี้ครั้งแรกนะที่เธอเสียน้ำตาให้กับหญิงนี่ เธอรู้ไหม น้ำในมหาสมุทรเนี่ยนะนะโยมสำราญ พระพุทธเจ้าสอนนี่นะ น้ำในมหาสมุทรน่ะ มันยังน้อยกว่าน้ำตาของเธอในวัฏสงสารนี้ ที่เธอร้องไห้ในการเสียใจคนเป็นคนตายเนี่ย แล้วคิดดูสิว่าเธอเสียใจมากี่ครั้งแล้ว หากชาติหนึ่งเนี่ยเธอเอาน้ำตาแค่หยดเดียวเท่านั้นนะไม่ใช่ทั้งชาติที่เจ้าร้องไห้นะ เอาแค่หยดเดียวมารวมกันยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทร เธอจะร้องไห้กับหญิงอีกไปถึงเมื่อไหร่พระเจ้าเตือนสติบรรลุอรหันต์เลย ป๊าดเลย เราเกิดมาพบชาติยาวนานขนาดนี้เลยเหรอ เห็นไหมมันไม่แน่นอน บรรลุอรหันต์แล้วก็ นิพพานวันนั้นเลย นะแกก็ตายวันนั้นอีกเหมือนกันทีนี้ ไปรบชนะมาก็แกก็ระลึกถึงแกก็ดูว่าอายุไขแกมันหมดแล้วที แกก็เข้าเตโชธาตุไหม้กลางอากาศเลยเป็นพระอรหันต์ไม่ได้บวช เห็นไหมเขาเห็น เห็นทุกข์เห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่แน่นอนมันกระแทกเข้าสู่ใจเขาแบบ อัดเข้าสู่ใจเลยต่อหน้าต่อตาตาเหลือกเลยอ่ะ จากสวยๆจากเป็นที่รัก เปลี่ยนไปเลยนะเห็นไหม นั่นแหละที่พูดให้ฟังว่ามันพร้อมจะเปลี่ยนเป็นอื่นจริงๆนะ จริงๆแต่ใจเราเนี่ยอาจจะไม่อยาก หรือไม่เชื่อหรือไม่คิด หรือไม่รู้แต่ความจริงคือมันพร้อมจะพลิก อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เสียสัจจะด้วยมันคืออนิจจัง ต่อให้สัจจะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำได้เหมือนเราตายเราจะไปทำได้เหรอ รับปากใครไว้ก็รับปากอยู่แต่รับปากแค่ตอนมีชีวิตไงตายแล้วมันจะมาทำได้ยังไง แม้แต่สัจจะยังต้องเปลี่ยนยังต้องทิ้ง ไม่ใช่ของเอานะ แล้วมันมีประโยชน์ไหมเอาไปใช้เป็นไหม เอาไปใช้แก้ทุกข์ตัวเองได้ไหม ใดๆก็ตามอะไรก็ตาม เราห่วงอะไรอยู่ความห่วงนั้นก็ไม่ไม่ต่างกันก็คือหนึ่งในคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง ความห่วงความรักของเราความยึดมั่นของเราอาจจะกลายเป็นโกรธเกลียดเครียดแค้นก็ได้ มันเปลี่ยน ของมันอยู่อย่างนี้แหละมันไม่เที่ยงสุขมันก็ไม่น่าไว้ใจ ทุกข์มันก็ไม่ใช่ของน่าติดจม เพราะมันมันเปลี่ยนอยู่อย่างนี้แล้วเราจะเอาอะไร ต่อให้ได้มามันก็พร้อมจะเสียไปไม่ใช่ว่าได้มาแล้วฉันครอบครองได้ฉันตายทิ้ง ถึงจึงจะต้องพลัดพรากจากมัน นี่แหละคือไม่เห็นอนิจจัง หรือเห็นก็เห็นแบบหยาบๆ เหมือนงานขัดไม้ใสไม้เห็นไหมมันเอามาแรกๆมันก็ต้องหยาบ ถ้าไม่ถากไม่ถางยิ่งเป็นต้นเลยยิ่งมีเปลือกเอามาตัดได้มันก็ต้องมาขัดเข้าไปอีกขัดให้ละเอียดลงไปอีกเป็นท่อนไม้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ความละเอียดของสติปัญญามันเป็นอย่างนั้น อะไรที่เรารู้สึกอยู่ที่ถ้าเราเห็นมันทั้งหมด ทุกอย่าง มันก็อยู่จะอยู่ในภายใต้ ไตรลักษณ์ และกฎแห่งกรรมและไตรลักษณ์ แต่ถ้าเราห่วงใครสักคนหรือเราเกลียดใครสักคนหรือว่าเขาชั่วอย่างนี้เขาก็อาจจะพร้อมจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้ แล้วเราไปห่วงอะไรเขามากมาย ไอ้ความห่วงของเราก็พร้อมที่จะดับ และจริงๆมันก็เกิดดับทุกปัจจุบันขณะแต่เราจะเห็นมันไหม มันจึงไม่ไม่มีอะไรที่จะเสียใจถ้าเสียใจเกิดขึ้นก็ให้เห็นความเสียใจนั้นอีกว่าความเสียใจเที่ยงไหม ก็ไม่เที่ยงก็พร้อมจะดับไปอีกแล้วจะเอาอะไรนะทุกอย่างที่มันเกิด มันต้องดับ มันมีอะไรให้เราเอาไหมแม้แต่ธรรมะนั่นแหละพระเจ้าจะบอกว่า ธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแม้แต่การปฏิบัติธรรม แต่ทำไหมทำละชั่วทำดีชำระจิตให้บริสุทธิ์ไอ้ตัวนี้แหละชำระจิตให้บริสุทธิ์นี่แหละ คือการไม่ยึดอะไรเลยเพราะมันยึดอะไรไม่ได้ แม้แต่ ธรรมะที่เราปฏิบัติอยู่ ก็ไม่ยึด หรือยึดแต่ไม่มั่นอย่างนี้เลยคือทำแต่ไม่ได้ว่าจะเอา เอาจริงไหมทำดีไหมทำดีแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเอามันไปด้วยจะไปยึดมันจะไปฟาดฟันกับคนอื่นว่ามันถูกอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ มันเป็นอะไรที่ลึก ไม่สามารถที่จะ ใช้คำพูดออกมาได้ล่ะ มันแค่อธิบายได้อย่างนี้เท่านั้นเอง อธิบายอาการของมัน มันไม่เที่ยง แล้วเราห่วงใครอยู่หรือเรารักอะไรอยู่เราหวังอะไรอยู่สิ่งนั้น ไม่มีอะไรที่แน่นอนเลย ไม่มีอะไรเลยที่จะตายใจได้ ไม่ว่าโลกหรือว่าธรรม ที่สุดแห่งธรรมคือการปล่อยวาง ที่สุดแห่งธรรมก็คือหมดงานทำ อันนี้มันเป็นกำลังของสติปัญญาทั้งนั้นแหละถ้ามันเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นกฎแห่งกรรมเราจะไปช่วยใครล่ะ ถ้าเราเห็นกฎแห่งกรรม จริงๆเราเชื่อจริงๆแล้วเราก็เห็นจริงๆก็มีกรรมของเขาไม่ใช่หน้าที่เราจะต้องไปช่วยเขา เพราะมันกรรมของเขา ที่เขาจะไม่มีเรามันก็ต้องเป็นกรรมของเขาอยู่แล้ว แต่ช่วยกันได้ก็ช่วยไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้นเองถ้ามีเหตุปัจจัยหรือไม่มีเหตุไม่มีโอกาสไม่มีอะไรก็ไม่ได้ทำไป มีโอกาสทำก็ทำไปผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยไป เพราะทำไปก็ไม่ได้อะไรหรอกสุดท้ายก็มันก็ไม่เที่ยงอีกเหมือนเดิมก็อยู่ด้วยกันทำงานควบคู่กัน มันทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันก็เลยไม่ไม่ตายใจไม่มีเป้าหมายทำดีไปเรื่อย ไม่ได้มีเป้าที่จะไป หวังในอนาคต มันจึงเป็นปัจจุบันเรื่อยไปเลยเป็นปัจจุบันที่ไม่ได้ยึดมั่นอะไร เป็นปัจจุบันที่เข้าใจ เห็นถูกต้อง เห็นว่ามันไม่เที่ยง มันไม่แน่นอนมันไม่น่าตายใจจริงๆจะเอาจริงกับมันมันก็อกหักแล้ว มันก็เป็นทุกข์แล้ว นี่นะคือ ไม่มีอะไรที่มันจะตายใจได้เลย